มีความอยากจะพากย์เสียง คือเป็นคนที่แบบว่าดูคลิปคนอื่นใช่ไหม แล้วแบบว่าเขาก็พากย์เสียงเล่าเรื่องอะไรต่างๆนานา ก็ลองทำดูแลแต่ก็คือ ก็มีความเขินอายอยู่บ้าง อันนี้นะขนาดเขินอายนะเนาะ เออ ใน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 เมื่อเราชอบแล้วใช่ไหม เราก็แบบว่าเออ จะลองดูไหมล่ะ แต่ว่าก็ลองทำมาหลายอันแล้วแหละ แต่ก็คือแบบว่ายังไงล่ะ มันก็แบบมันติดติดขัดขัดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ smooth อะ มันเล่าเรื่องไม่เก่ง เล่าเรื่องไม่เป็นอะไรอย่างนี้ แต่ก็คือก็มีความพยายามอยู่หลายเติบอยู่นะ ก็สังเกตตัวเองอยู่ อยู่บ่อยครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็มีความพยายามอยู่ไม่ใช่น้อยนะ มีความอืม ก็ลองทำอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ก็ดีนะ เพราะว่าแบบเรื่องราวที่ภาพประกอบเนาะ เออ มันจะเป็นสิ่งที่แบบว่าเราถ่ายไว้ไง แล้วทีนี้แบบว่ามันก็เป็นความทรงจำอะไรเงี้ย ประมาณว่าบันทึกเรื่องราวต่างๆเอาไว้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้ก็เก็บไว้ดู มัน มันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันเก็บไว้ดูอะ แล้วก็แบบมันก็เป็นความทรงจำที่แบบว่าผ่านแล้วก็ผ่านเลยไหมก็ไม่รู้นะ คือแบบว่ามันก็ อืม มันก็ให้นึกถึงณตอนนั้น ณขณะนั้นที่เราถ่าย ณตอนนั้นที่เราอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะมี ให้แบบว่าเออนึกถึงอยู่ ก็ชอบนะชอบนะแบบว่าก็ก็จะเป็นคนชอบบันทึกอยู่เสมอแหละ ก็แต่ละช่วงวัยเนาะก็ช่วงก่อนก็จะเป็นเขียนบันทึกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเออก็เขียนไปสิก็เล่าไปแต่แต่ว่าภาษาอะไรต่างๆนานานี่ก็คือแบบว่า ก็จะเข้าใจเองแล้วบางทีมาย้อนอ่านก็คือก็งงๆเออก็คือเขียนเองงงเองอะไรแบบนี้เออไม่รู้คนอื่นเป็นไหม แต่ก็คือมันก็พอให้นึกถึงอยู่ว่าตอนที่เราบันทึกมันเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยเออเราพูดนี่ก็ไม่ได้แบบว่าเกี่ยวข้องอะไรใดๆกับเออวิดีโอของเราเลยนะคลิปของเราเลยนะก็อันนี้จะเป็นตอนที่กลับบ้านเมื่อ เออเดือนเดือนกว่าแล้วมั้งเนาะเดือนกว่าแล้วที่ไปตอนนั้นอันนี้ก็คือก็ขึ้นไปตักแต่งนั่นแหละอะไรเงี้ยตอนแรกก็จะเก็บแต่ว่าลูกมันมีน้อยไงมันไม่ใช่แบบว่าเยอะแยะอะไรขนาดนั้นก็จะไปเก็บเอ่อกิ่งที่มันแห้งออกเสียส่วนใหญ่แล้วจริงๆกะว่าจะถ่ายไว้จนกว่าจะลงมาใช่ไหมแต่ว่ามันใส่หูฟังไงแล้วเราก็จะถอดออกทีนี้มันเป็นการปิดคลิปเลยก็เลยได้เท่านี้อืม ได้เท่านี้ก็ก็โอเคก็เก็บไว้เนี่ยเห็นไหมถ้าเราจะกลับไปอีกรอบนึงต้นไม้เราก็จะโตกันนี้ไหมมันอาจจะลูกเยอะกว่านี้อะไรอย่างนี้เนาะ